สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ทางช่องอำพล channel นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนเย็นๆนะครับท่านผู้ชม ผมก็ขับมอเตอร์ไซค์นะครับ มาหาพ่อพาที่บ้านนะครับ วันนี้ก็จะมาขอแนวทางกับอ่ากับพ่อพานะครับท่านผู้ชมนะครับ ในงวดของวันที่หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอ๋อพ่อกันมังหันแม่คือยางไว้แต่ไปซื้อกับข้าวติโอ้ยางยังไวเลยมังหัน
หุงข้าวดังไฟก่อน
อืมมาดังฟืน
อืมนะก็ไฟก่อน
ลูกหลานไปใส่เหมิดมังหันขึ้นหลายๆ
ไปกรุงเทพเบิดแล้ว
ไปเหมิดแล้ว
เออเขาไปเฮ็ดงานทั้งหมดเขาก็น้อยก็ไปน้ำแม่มัน
อ๋อก็เลยได้อยู่สองตายาย
เออ
แม่ก็ต้องเป็นคนหุงหาอาหารเองเมื่อทุกอย่าง อยู่กับแม่ป่านแม่แม่แม่ปานนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกับพ่อพานะครับท่านผู้ชม
เออ
ยังอ่ะ
หุงข้าวตัว
หุงข้าวงวดก่อนท่านผู้ชมได้ยินพ่อว่า
ไปไปเขาก็อยู่ไสวะ
เจ้า อืมผมก็บ่ได้มาตามเลขพ่อครับพ่อว่าก่อนจะเข้าเอ่อจะถามพ่อเนาะก่อนจะถ่ายคลิปพ่อว่าพ่อว่ามีเลขมันบ่ไปใส่ดอกสี่ห้าตัวนะครับ เดี๋ยวค่อยมาฟังกันนะครับ แล้วก็ยากนำงานศพของย่านำก็คือแม่ของผมนี่แหละก็เลยบ่ได้ตามเลขพ่อพานะครับ เดี๋ยวงวดนี้มาตามพ่อพาเบิ่งนะครับหนึ่งเมษาหกแปดนะครับท่านผู้ชมนะครับหนึ่งเมษาหกแปดนะครับ เดี๋ยวให้พ่อเราหาตัวเลขก่อน แขนเป็นยังไงพออาการแขนเจ็บไข้ได้ป่วย
วันไปหาหมอ
วิ่งเกือบตายวัน
เวียนหัว
อืมวิ่งลุกขึ้นวิ่งทั่วผู้ที่ดีก็
พ่อต้องกินน้ำเย็นนะครับ อากาศร้อนๆ
นั่งวิ่งวางงางวางงาง
เพราะว่าแต่พ่อผมกับวินคือกันครับ อากาศมันร้อนแห้ง ต้องกินน้ำก็บ่ฮู้ว่าวินจากสาเหตุหยังนะครับท่านผู้ชม เป็นเวียนเวียนหัวช่องอำพล channel ก็เวียนหัวบางทีเกือบล้มเลยครับย่างไปพ่อก็เวียนหัว
หาหมอมาฉีดยาให้
อืม
ฉีดยาให้ต้องให้สักบาท
ดีขึ้นมันบ่พอบัดนี้
เจ้าไปใส่มาสัญญา
เขาก็ซื้อหกแล้วกินเลย
วันไปหากับเขา
หาก็เอา
<laughs> ไปหากับข้าวแม่เราไปหากับข้าวได้มาแล้วอยู่สองตายายโอ้ยนี่แหละครับท่านผู้ชม
โอ้ยซื้อหมกไก่พวก
กินหมกไก่
กินหมกเบิด มกปลามกไปยาโซ่มกขาย
อืมแม่เราก็ดังฟืนดังไฟจังซี่ล่ะท่านผู้ชม แบบโบราณเลย
ไปเบิ่งหน้าหลายมื้อ
ผู้ใดเบิ่งหน้าให้พ่อ
ก็มีคนอยู่แล้ว
เอาลูกหลานไปกรุงเทพหมดจั่งใดสิมีคนเฮ็ดนาให้
มาอีก
สิกลับมาอยู่ เดี๋ยวให้พ่อเตรียมพร้อมจักหน่อยหนึ่ง
สงกรานต์
สงกรานต์เนาะอีกบ่กี่มื้อเนาะ ว่าปีหนึ่งนี่จะแม่นไวเนาะพ่อเนาะ ปีหนึ่งนี่ไวแฮง แป๊บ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 
มันมาติป้าลูกขี่มอไซค์มาแม่มอไซค์คันเดียวคนขี่คนนึงมาได้
มาแต่ไส
ถ้าพูดเราต้องเจ็บ
โอ้จะได้สิขี่มาได้
แม่
ลูกกับ อืม
มันไปอัดกันมากเลย
อาจก็ต้องนั่งกลางกอดลูกดีๆเอาแต่ว่ามอไซค์ก็ โอ้ไกลเติบไว้นะกรุงเทพเนาะขี่มอไซค์ท่านผู้ชม
ลงไปขี่งาน
อืม
พากันมาเอามาบ้านเนี่ยสิบ่มีรถขี่
มันจ้างเพิ่นก็แพงอยู่ปัญหาเนาะ
ซื้อนั่นซื้อนี่ มาไปซื้อของอยู่ของกินซื้อ อันนั้นอันนี้ก็
อืม โอ้ยหวัดดีพ่อหวัดดี หวัดดี เอฟ ซี ทุกๆท่านมาเป็นกำลังใจให้พ่อภาคือเก่านะครับท่านผู้ชมคือช่องอำพลนี่ก็ อยากให้เลขพ่อภาเข้า เอฟ ซี สิได้มีโชคกับพ่อภาแล้วก็ สิได้ซอยเหลือพ่อภานำนะครับท่านผู้ชม นะครับแต่พ่อก็พยายามอยู่แต่งวดก่อนเฉียดไปแต้มหนึงเนาะพ่อเนาะ
ฟังมัน
ให้ไปถึงเก้าสามแม้แต่ว่าออกเก้าสี่เนาะ โอ้พลาดไปแต้มเดียวงวดบางหันพ่อว่ามีเลขอีหยังก็สี่หาตัววนไปวนมา
เลข สาม แปดสามศูนย์เลขพญาลี พญาลี
อืม
เพิ่นได้แปดสามศูนย์ นั่นว่าที่เอาน้ำเพิ่นมา บ้า
มันบ่แม่นตัวนี้ติ
เขา เออเขาก็โทรมาบอกว่า เลย คุยกันเล่นกับหลาน
อืม
เฮ้ย วันนี้มึงว่าพ่อใหญ่สิถือเลขบ่วะ บอกเลขนะกูว่ามีเลขซื้อ
<laughs> ให้ถามหลานติ
เออ
งวดว่างั้น
มันว่า เออก็หนึ่งสามสอง
โอ้
มันก็ซื้อน้ำมันเขาเที่ยวตัว
บัดบ่ซื้อ
หนึ่งสองสามมันว่า
โอ
ซื้อเอา
้
ว่าเที่ยวเดียวนี้ก่อนบ่ว่าอีกครับเอาเลย
มีไผได้โชคนำบ่พอหลังจากบอก มีคนมีคนถูกนำแน่บ่
นี่จะเป็นไงมันอยู่กรุงเทพ
ห้าสิบบาท
แม่ใหญ่
ไม่ไง
ก็คือเป็นดองกับพ่อบ่
แม่
อ๋อ บอกกันเองอยู่ทางไกล
หนึ่งสองสามนั่นเนี่ย ว่าคำเดียวแล้วหนีเลยไป ถามอีกก็บ่บอก
ไม่รู้หมอมาแล้วมาล้างแผลเจ้า
ถามยังไงมันก็บ่บอก
อืม
มิดซีรี อัน เคยถามมันเมียที่รถว่าแม่ตัว ได้ถามเรียกสั้นบ่ มันบ่บอกเพิ่น มันถามอยู่มันบ่บอก
อืม
เนี่ยบัดกูถามมันคือบอก มันบอกกูหนึ่ง สองสามได้วะ บอกไม่ได้ยอดเสือเนี่ยเด้อ ห้ามมันออกของมัน
อืม
ออกที่นี่บ่เลย
ออกคักๆเลยเนาะพ่อเนาะ
จำเลยเหรอ ก็ต้องไปสู้ตู้นี่
เต็มๆเนาะพ่อโอ้
เพิ่นให้มันห้าร้อย
โอ้ได้เงินใส่พร้อมบ่ได้เสี่ยงโชคแต่เพิ่นก็ให้โอ้เป็นบุญอยู่พ่อเป็นบุญอยู่
ให้มันห้าร้อย เอาเงินให้ล้านห้าร้อย
บอกตรงโตคักเนาะ
คนรอมันยังไงมันก็บ่บอกหรอก คันมันสิบ่บอกมันบ่บอกหรอก
บ่บอกเลย
ว่าว่าสิซื้อแม่เขาให้มันก็บ่บอกวางไงมันก็บ่บอก
<laughs> บ่ยอมเลย
มันบ่บอกง่ายๆหรอก มันบ่เคยบอก มันมันบ่บอกมันง่ายๆส่วนมากมันมันสิบอกที่ไงพ่อใหญ่
อืม ครับ
คันพ่อใหญ่ถามมันบอกเลย
แล้วงวดนี้พ่อได้ถามบ่
บอกท่านเนี่ย
ติ บ่เป็นหยังเอาเลขความฝันเลข ของพ่อก็ได้งวดนี้เพราะว่าอย่างน้อยงวดก่อนหน้านั้นก็เฉียดนะครับ เป็นจังไดพ่องวดนี้
เรียกวันพฤหัสมัน
นี่ออกเมื่อไหร่
มันบ่หนีศูนย์
บ่หนีศูนย์
ศูนย์กับศูนย์ หลักศูนย์นี่ ศูนย์ต้องเป็นเป็นหลักเลย หมดก่อนมันออก
อืม
มันออกศูนย์สองเนาะ ตาต้นนนจักว่า
โดนๆเนาะ
มันเคย ผู้นั้นก็ว่าสิซื้อเข้านั่นเข้านี่มันบ่แม่นเรียกมันอันเรียกวันพฤหัสมันสิออก เนี่ยตำตำขันเพราะว่าวันจันทร์วันอาทิตย์เรียกออกตำมันไปขึ้นสูง
ครับ <laughs> สวัสดีครับ
นี่ว่างั้นแล้วมันขึ้น มันมาต่ำ
ไงป้า
นี่ว่างั้น
อ่ะเดี๋ยวค่อยคุยกับพ่อภาให้คุณหมอเพิ่นล้างแผลก่อนเอาคุณหมอล้างเลย ล้างเลยครับคุณหมอ
ยาเอาบัตรประชาชนมาให้ด้วย
พอ พอดีคุณหมอเพิ่นจะมาล้างแผลให้พ่อเนาะ อ๋อล้างเลยครับคุณหมอเดี๋ยวค่อยคุยตัวเลขกับพ่อ ดีเนาะคุณหมอบริการถึงบ้าน
เป็นโครงการของไอ้สปสชนะครับ
อ๋อ
ก็เป็นไอ้คลินิกอบอุ่นพอดีผม
เป็นบุญของพ่อผ้า ที่มีคุณหมอที่มาดูแลถึงบ้านเลยนะครับท่านผู้ชม
นี่บัตรประชาชนนะครับ นี่ยานวดได้ นี่ยาคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อหนึ่งเม็ดหลังอาหารสามเวลานะ
นั่น
เห็นไหม หนึ่งเม็ดหลังอาหารสามเวลา
ใช่ไหม
อ่าหนึ่งเม็ดหลังอาหารสามเวลากินข้าวก่อน อันนี้ยา
อืม
แก้ปวดลดไข้ หนึ่งเม็ดอ่า ถ้ากินไปแล้ว ถ้ายังไม่ดีขึ้นจะมีไข้หรือว่าปวดหัวก็กินซ้ำได้ห่างจากครั้งแรกนะสี่ถึงหกชั่วโมงนะ
วันวิ่งไปหาหมอตรงวัน
เออพวกเราเอ้าพ่อใหญ่คำพาไปโรงพยาบาล <laughs> หอบอีกว่าเนาะ นี่ใส่ถุงมา
นี่ ว่า ตัวผู้กินตัววัน
เออก็เลยบอกว่านอนโรงพยาบาลเลยวะ
บ่ได้นอนมันสิได้ของถึงวิ่นแห้ง
บัตรประชาชนผมให้แล้วเนาะ โอเค
นั่งแล้วกูเงียบกูเงียบ
โอ
ลุกขึ้นยัง้ไงเต้อะไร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 เอาเอาบ่แม่นแนวตัวใหญ่ กด โทรหารถกู้ชีพ โทรบ่ได้ไปให้หมออสมเขาโทรให้
อสมอ๋อได้ไปรถกู้ชีพไหม
เนี่ยอสมโทรให้อสมก็ เขาอยู่บ้านเขาเลยโทรให้
อ๋อเอ๊ะไหนคือ นี่คือเป็นไข่เนาะเป็น <coughs> เย็น
มันก็ใคร
นี่
ยาได้ยาแก้หอบไหม ได้ยาพ่นแก้หอบไหม
มันมันถึงไม่เลยสิยังรอเดียว
เพราะว่าที่ ที่ตามมาหมดนะ
ไป ได้อยู่ ไว้ มันฉีดยา
ยาแก้พ่นก็
แก้วินเข็มนึง
ฉีดยาแก้วินชอบ ฉีดเสร็จแล้วบางอาการเมาหรือมาเลย
โอ้ยเบิ่งจน
เข็มหนึ่งนะ
รถมาก่อน เขาได้โทรหมอเขาถึงโทรให้ไปหาไหม
อ๋อ หมายความว่าไปส่งแล้วก็มา
เนี่ย
มาคนตัวตีเลย มาความกันกัน
แผลอยู่แขนพ่อใกล้จะหายแล้วบ่ครับคุณหมอ
ยังครับยัง
ยังเนาะ
มัน มันเป็นแผลแบบเหมือนพวกฝีมันต้องจะตื้นขึ้นมาจากข้างล่าง
อักเสบ
แผลมันจะใหญ่จะ
อ๋อ ต้องดีจากข้างล่างขึ้นมาบน
ครับ
คุณหมอใจดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม
ปวดตา อันนี้ถ่ายทำอย่างเนาะครับ
อ๋อมาขอหวยนำพ่อครับ
อ๋อ
<laughs> ขอหวยนำพ่อ
ได้ได้
พอดีเห็นคุณหมอ เป็นบุญของ เอฟ ซี ที่เห็นคุณหมอได้ดูแลพ่อพานำ นะครับ
มีแผลท่านไหน ไปช่วยแบบเพื่อนเพื่อนไปดึงอะไรนะครับ ไปดึงไอ้ที่เผาศพนะ
ดึงไอ้อิหยังก็พ่อ
ลั่นไปค่ะ
มันท้องเลยละ
ล่างล่างเผาศพเนาะมันที่นี่เหล็กตัวนั้นก็มันมันหนักเลยบัดนี้
อ่าเพื่อนคนเดียวครับ
เลยกระชาก เลยเจ็บแขนเลย
เราไม่ท้องตายละ
ที่
ถึงมาเลย
อ๋อ
ที่แรกมันบวมแดงก่อนครับ บวมแดงที่มันก็เป็นแบบ อักเสบแตกเป็นหนอง
อ่ะอดทนพ่อเลย เดี๋ยวก็หาย โอ้พ่อ โอ้แผลก็แห้งดีตัวน่ะคุณหมอ
ครับ พอมันจะตื้นขึ้นมาเรื่อยๆมันจะ
โอ้ เดี๋ยวก็เศร้า
ปากแผลมันจะไม่ติดก่อน อันนี้ ที่มาล้างแผลมันจะเป็นในคลินิกอบอุ่นเป็นโครงการของสปสชนะครับ
อืม
ก็มีโครงการดีๆนี่ก็ดีคนไข้ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
โอ้ดีมากๆเลยครับ
มันจะเป็นสิทธิ์ของบัตรทองแต่ถ้ายังไม่ครอบคลุมคือเบิกได้กับประกันสังคม อันนั้นคือจะแนะนำให้ไปล้างที่โรงพยาบาล
อืม
ก็คนไข้อยู่บ้าน ไม่ต้องเดินทางไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย รอรออยู่บ้าน
อืม เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ บางทีการเดินทางก็ถ้าลูกหลานไม่อยู่ก็เดินทางลำบากเนาะ
โดยเฉพาะผู้ป่วยแบบติดเตียงนี้ก็
อืม โครงการดีๆนะครับ
ดีโบตา <laughs> แต่ก่อนต้องเอ่อ ใช้บริการกู้ชีพ กู้ชีพก็มีหลายเคสเนาะ
โอ้เดี๋ยวก็หายแล้วพ่อแผลดีแห้งดี
ปวดปวดตา เครื่องปวดเพราะว่าอ้าวตาโอ้นอนโรงพยาบาลผม เขาเขาทำหาบัตรประชาชนไหม ครับ
ถามตำรวจรถถามรถกูชีพ
อ๋อ
โอเคนะครับท่านผู้ชมล้างแผลแป๊บเดียวนะครับคุณหมอใจดีมากๆเลย นะครับมาตรงเวลาเป๊ะทุกวันนะครับ
วันนี้มาแต่ประชุม
<laughs>
อาจจะค่ำนิดนึง
ครับ
ไปแล้วครับอันนี้
โอเคขอบคุณคุณหมอมากๆครับ
ครับสวัสดีครับคุณยาย
ไปอีกเคสไหนต่อครับคุณหมอ
ครับ ไปเคสใจร่วมแล้วก็คุณวิลเลียม
อ๋อสองเคส
สามแยก
ทั้งเรื่อง
คุณวิลเลียมอยู่
อืม
อยู่หลังป้อมตำรวจไหม
อ๋อ
สามแยก
อ่ะโอเค
ครับสวัสดีครับ
โชคดีครับ อ่ะเดี๋ยว
เพราะว่าล้างมัน
ไปล่างไง
ใบบ่ได้ เหมือนกับว่าทำกลางดินกลางทรายเนาะ
อืม
บ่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 อาจจะไม่ sterile เท่าไหร่
ครับไม่เป็นไรครับแต่ว่าคุณหมอก็
ก็
ไม่รังเกียจพ่อพาเลยนะครับใจดีมากๆเลยนะครับ
ไปครับยาย
โอเค ไป เดี๋ยวคุยกับพ่อพาต่อ <laughs> โอ้เป็นล้างแผลให้ดีเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยปากกาหมด
ล้างแผลให้ดีมากๆอ่ะ
มันบอกเลยแต่มือคุณนะแต่มือเข้าไป
อืม
เข้าไป พวกเพิ่นนั่นพาเอาหนองออก มันก็เลยบอกว่าบ่ต้องมาบ่ต้องไปอนามัย สิมีหมอตามไปล้างแผล ให้ทุกวัน
เพราะว่าเพิ่นก็เห็นพ่อลำบากเนาะบ่มีลูกมีหลานเนาะ
บ่ต้องไปล้างอนามัย
ดีแล้วพ่อดีแล้ว
อืม เพิ่นสิบ่อันนี้เพิ่น เพิ่นบ่ให้ไปล้างอนามัย
ล้างล้างแผลแล้วจั่งซี้พ่อยังเจ็บแขนอยู่บ่
นะ
เจ็บแขนอยู่บ่ ดีขึ้นบ่ แต่ว่าแผลแห้งดีแล้วเดะ
มันก็บ่ บ่ค่อยเจ็บ
อ๋อเดี๋ยวก็เริ่มเซาไปเรื่อยๆพ่อ
แต่ว่านอนคัน คันนอนมันมาไปจังซี่มันก็บ่เจ็บเพราะมันสิปวดมันขึ้นบัก
ต้องระวังเนาะ
บักจิมมี่มาเล่นนำลูกอีจุน มันบ่ฮู้ว่าแขนเป็นแผลมันมาดึง จับแขนลุกขึ้น
โอ
เลยว่าแผล้กูบ่ทางกูปวดแขนแผลกูสิปวด
พ่อก็เลยเจ็บอีก
มันก็เลยปวด
เอออ่ะโอเคมาคุยตัวเลขกับพ่อพาต่อเป็นจังไดกับพ่อว่าเลขวันนี้สิมีจังไดก่อน
เลขนี่ มันบ่มี มีสามมีสี่ว่ะ
อืม เห็นพ่อว่าเกินๆว่ามีศูนย์ติดพร้อมเด้อพ่อหรือจังได
แม่น คันซื้อว่าสิซื้อ สี่ศูนย์สามไปนี่ครับ
สี่ศูนย์สาม อืม สี่ศูนย์สาม
กับหกจะเป็นเรื่อง อันชื่อหกศูนย์ หกศูนย์อาจมันจะเป็นเลขล่าง
อ๋อก็คือพ่อพาให้แนวทางงวดนี้นะครับสี่ศูนย์สามสามตัวแล้วก็หกศูนย์นี่จะเป็น ข้างล่างอันนี้เป็นคำพูดของพ่อพานะ อืม
ถ้ามากมาล่างเลขหกศูนย์ศูนย์หก
หกศูนย์ศูนย์หก อืม
ฝัน ฝัน ฝันเป็นชื่อบัวไปไรเป็นล่างล่าง
อืม
ฝันเห็นทุกคนตาย
ฝันเห็นแต่คนตายนี่ก็ คนตายนี่ว่าเลขอยู่เหรอเด้พ่อแต่เก่า อืม
ฝันเห็นเขา เขาไปมึง
เอ้านี่เราก็ตายโดนเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่ บอก
โอ้พ่อฝันเห็น
ตั้งแต่ แค่ตายมากบ่เคยฝันเลย
ฝันครั้งแรก เราอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ถ้าเป็นตายมากบ่ฝันหาคนบ่ฝัน
บ่เคยฝันจักเที่ย
บอก นั่ง
อ๋อ
ชื่อได้แต่ว่า เพิ่นชวน ชวนไปเอางัว เอาอัน เอาล้อรถใส่เพิ่นว่า เอาล้อรถใส่ใส่รถ คันใส่รถไปพาไปเอางัวนำ ไปมา น้ำลุงมาน้ำพี่ใหญ่ ไปมาเราก็ตายไปเลย
อืมพ่อมาเราก็เสียนำเนาะ
แม่น มันจะพาไปเอางัวนำเพิ่น เพิ่นให้งัว แต่มันเอามายากงัวสามตัวมันเอายาก เสด็จขึ้นมันรอที่แจ้งแล้ว เสด็จ กูคือฝันไปที่วะ
อืมบ่แม่นเลขที่พ่อสิให้อยู่หรอบ่ฝันเห็นคนตายฮอดสองคน
นี่วะ นี่วะ แจ้งมากเลยว่าอันนี้ คือฝันเห็นพอในมือพาไปเอาง่วง ว่าท่านอยากใจล่อรถว่าท่านแล้วเสด็จก่อนบัก บักนอนน้ำบักสำเลีย บักลำน้อยมันเอาขา มันขึ้นขามาใกล้เลย เลยเสด็จ
อืม
ไม่ว่า เรียกนี่กัน คันนี้นี่ก็มีศูนย์เจ็ด ท่านมีมีมอง
มีมีแค่นี้
มีไปกัน
ก็คือพ่อให้แนวทางเป็นสี่ศูนย์สาม ศูนย์เก้า แล้วก็ศูนย์เจ็ด
แม่น
มีแค่นี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
สี่ศูนย์สาม ศูนย์เก้า แล้วก็ศูนย์เจ็ด
นี่ครับ
แล้วก็ศูนย์เก้ากับศูนย์เจ็ด อ่าคิดว่าจะเลข
โอ้ยอย่าลืมแท้เลยศูนย์เก้า
โอ้ศูนย์เก้าห้ามลืม
มันมัน มันลอยที่ดีเลยเลขศูนย์เลขเก้า
เผลอว่าได้เด้อพ่อ
แม่น หันว่าว่าน้ำลอยออกปั๊บ เป็นยังไง
อืมแต่ว่าลืมๆมาโดนเลยเลขตัวนี้นะพ่อนะ
แม่น ลืมมาโดน
อืมเผลอว่าได้
ลอยออกปั๊บเลย
อืม
ลอยมาออกสามสองเลขหลังแบบ
แสดงว่าศูนย์เก้ากับศูนย์เจ็ดนี่ก็ สิลงล่างบ่พ่อ คิดว่างวดนี้นะ โอ้
ลอยออกปั๊บเลยครับ
ร้อยเลยล่ะเตียงงวดนี้ ถ้าเขาเผลอว่าได้เลยเนาะ
แม่น
อืม
แล้วก็สองน่ะนำมาโดนเลย
อืม
นำมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปลอยออกเก้าสาม เก้าสี่สี่
อืม
ไว้ซื้อเก้าสามไปลอยออกเก้าสี่
งวดนั่นเนาะ ออกเก้าสี่
เนี่ย
เรื่องอย่างนั้น
ยา ให้เป็น
คือบอกว่ามาเดี๋ยวว่าเอาบัตรกดไปขอบัตรเลยครับ
เอาบัตรให้เพิ่นไป ฉีกให้
หมอเพิ่นเอายาไว้ให้กินพร้อมเด้อพ่อนวดพร้อม
อืม
ว่าปวดขาปวดแขน
พยายามนวดไม่เลยคุณหมอสมเอาบัตรมากัน
อืม
เอาบัตรมา แล้วดิ ก็จะรับไปเพิ่มก็ได้ หมอที่
ว่าจะนวดแขนพ่อ
ครับผม
นะครับมื้อนี้ก็อืม
ครับ ปวดทางเดียวนี่ละ
ครับครับ
ปวดขาทางเดียวนี่
อืม
หมอไก่มาปวดนึงนี่
ก็ยังดีเนาะพ่อเนาะ
อันไม่ได้ไปออกไปนอกสิ
ไปมันให้มาอยู่
ควร ควร
ให้ยานวด
อันใดแม่
อันไม่ได้ออกไปหันไปนี่จะเป็นจะไม่ไง
ไปนั่งแล้วมัน อ้วนเพิ่น
ทางบ้านของ
ไปอยู่ไปหันมานี่
เออ
นอนอยู่เตียงเพิ่น
แล้วก็บาทมันเนี่ยแล้ว
แม่น
เจาะเลือด เจาะเลือดไปตรวจบัดนี้เลย รอฟังผล ปวดขาข้างนี่กระตุกตึกตึกตึกหมอว่ากันเป็นหยังไงคือจัง ขาคือจริงอยู่แต่ อุ้ยมันปวดเนาะมันซ่าไปเบิดแล้วมันก็เส้นมันกระตุก
อืม
เพิ่นเลย
เอายาให้
เอาให้
อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้พ่อให้เป็นแนวทางก็คือ สี่ศูนย์สาม ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด แล้วก็พ่อพาเน้นย้ำด้วย ศูนย์เก้า เผลอไม่ได้ แล้วงวดนี้ก็คิดว่าจะมานั่นบ่พ่อ
แม่น
ศูนย์เก้า
แม่น
อืมแต่เก่ามันเป็นจังซั่นเนี่ยแต่เฮาเผลอเฮาลืมเนาะ
ถ้าเขา ถ้าห้องเสือมันสิลอยบ้างแบบนั้น
อืม อ่ะโอเคท้ายสุดนี้อยากให้พ่ออวยพรให้ เอฟ ซี จักหน่อยนะพ่อให้เพิ่นได้มีโชคนำแหน่สิได้ซอยพ่อ
สวัสดีครับที่สุคนขอให้โชคหมานให้โชคดีทุกผู้ทุกคนให้อยู่ดีมีแห้ง ให้ร่ำให้รวย เสียกับให้อยู่ดีมีแห้ง เบิดความลำบาก
โอ้ยสาธุพ่อ
ยากแค้นไปแล้วละบัด
อืม
ยายก็เบิดไปแล้ว
ครับ
แฟนก็เบิดไปแล้ว
ครับ
คนนี้จะกว่าคนเจ็บเลย
เหลือแต่หลานน้อย
ครับโอเค
ขอให้อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนลูกหลานในครอบครัว
ครับ
จะมีความลำบากลำเค็ญ
ครับ
สาธุ
สาธุพ่อโอเค